แห่เป็นห่วงค่ะ หนิงปณิตาเก็บตัวเงียบหลังโดนโยงข่าวลือรอบที่2 ต้องบอกว่าเป็นประเด็นย่อที่หลายคนพอได้ฟังนะคะ ประเด็นร้อนแรงต้อนรับวาเลนไทน์ค่ะ ที่โดนโยงว่าอักษรย่อนางร้ายหน้าเหวี่ยงขนเสื้อผ้าออกจากบ้านสามี ตามรอยรักร้าวขาเตียงหักยังไม่ทันจะเคลียร์ กระจ่างเจ้าตัวล่าสุดนี้ไปออกทริปดิวงานยักษ์ค่ะ กับโสมดัง in Korea อันยองโซพาตัวแทนเซวาไปเที่ยวเกาหลีพร้อมกับผู้บริหารปุ๊กเบญจกิติ และวุ้นเส้นวิริฒิพาได้มาไร้เงาสามีสุดที่รักอย่างหนุ่มจินค่ะ มีเพียงลูกสาวคนสวยอย่างน้องนิรินทร์ร่วมทริปนี้พร้อมกับครอบครัวที่ต่างพากันบินไปพักผ่อนด้วย ส่วนที่บ้านเองก็มีประเด็นในรอบที่2แล้วค่ะทำให้ชาวโซเชียลเองนั้นจับตามองความสัมพันธ์ทั้งคู่ว่าเป็นอย่างไรกันแน่ทริปนี้หนิงมาทำงานพาตัวแทนร้อยชีวิตของแบรนด์มาเที่ยวพักผ่อนที่เกาหลี เป็นอีกก้าวหนึ่งในการทำธุรกิจให้ได้พลังใจดีๆในการทำงาน คุยกับวุ้นเส้นและมุกคือ เราเนี่ยอยากทำให้เซวาไม่ใช่แค่ของคนไทย รู้จักอย่างเดียว อยากให้ต่างชาติได้รู้จักว่าเป็นแบรนด์ที่คนไทยเทียบเท่าแบรนด์ดังๆได้เลยพาตัวแทนมาที่เกาหลีเพราะว่าจุดกำเนิดที่ผลิตนั้นมารู้จักโสมที่เป็นตัวแทนกำลังใจและก็กลับไปสู้ต่ออีกครั้ง เมื่อ 21 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาสำนักข่าวเองก็พยายามติดต่อไปที่สาวหนิงค่ะเพื่อสอบถามถึงกระแสข่าวลือหลังจากที่ถูกโยงแต่เจ้าตัวนั้นไม่ได้มีการรับสายและจากการสอบถามคนสนิทสอบถามสาวหนิงแอบอ้างกลับมาทำงานเงียบๆที่เมืองไทยเป็นที่เรียบร้อยหลังจากหลายคนยังเข้าใจว่าอยู่เมืองนอกแต่ไม่มีใครรู้ถึงกระแสข่าวที่เกิดขึ้นว่าจะยังไงคนสนิทบอกว่าผู้จัดคนเก่งพยายามจะทำงานปกติไม่มีอะไรเกิดขึ้นแต่ก็พบความผิดปกติจากที่เคยทำงานร่าเริงกลายเป็นเก็บตัวเงียบไม่ยอมพูดกับใครไม่ยอมคุยกับใครถ้าไม่ใช่เรื่องงานบรรดาเพื่อนสนิทที่ปกติเองเนี่ยจะทราบเรื่องราวของสาวหนิงแทบทุกเรื่องแต่ประเด็นนี้กลับไม่มีใครให้คำตอบได้เพราะเจ้าตัวไม่ได้เล่าให้ใครฟังก็เท่าที่ทราบนั้นนะคะทางด้านของสาวหนิงเองเนี่ยก็ได้มีการยกเลิกงานแถลงข่าว Disney on Ice งานได้ถูกยกเลิกแล้วไม่ว่ากระแสข่าวที่เกิดขึ้นจะเป็นอย่างไรจะเป็นจริงหรือไม่คงต้องรอเจ้าตัวออกมาชี้แจงค่ะ